ช่วงกินเที่ยว Around the World
กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับเราก็ยังคงเที่ยวทิพย์กันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไม่ต้องน้อยใจไปนะ เพราะว่าถึงเวลาที่ได้กลับมาเที่ยวเมื่อไหร่รับรองได้ว่าพ่อลูกเล่งหงเนี่ยจะเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกเหมือนเดิมแน่นอนครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะฮะอย่างที่บอกไว้ว่าเราจะพาเที่ยวกันอย่างเมามันเนี่ยก็จะขาดอันนี้ไม่ได้เลยนี่ฮะตรงนี้เลยที่นี่เลยขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับนั่นก็คือริวโฮพระราม2นั่นเองนะฮะร้านอาหารญี่ปุ่นครับที่อยู่บนถนนพระราม2นั่นเองนะฮะถ้าใครแวะเวียนมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาใช้บริการร้านนี้ด้วยนะฮะการเที่ยวทิพย์ในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นการย้อนความหลังไปครับให้กลับไปเจอกับบรรยากาศเก่าๆครับก่อนที่เราเนี่ยจะประสบพบเจอกับวิกฤตโควิดแบบนี้ครับกลับไปดูกันครับว่าบรรยากาศความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยที่เฮียซ้งเล่งหงเนี่ยได้เดินทางไปเขาดาวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างย้อนหลังกันไป2ปีครับท่านผู้ชมปี 2020 เท่านั้นเองแต่รับรองได้เลยนะนิกดูกี่ครั้งแล้วก็ยังอยากให้บรรยากาศเนี่ยกลับไปสนุกแบบนี้เหมือนเดิมไปชมเลยครับ
เช้านี้เราอยู่ที่กำลังจะไปศาลเจ้าไหนครับ
ศาลเจ้าซูมิโยชิครับ
ความสำคัญของศาลเจ้านี้คืออะไร
เป็นศาลเจ้านี้ต้องบอกว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากของญี่ปุ่นนะฮะสร้างในคริสตศตวรรษที่ 3 ประมาณ 1,700 กว่าปี
โอ้โห แต่ไฮไลท์เนี่ยเขาบอกว่าใครมาที่วัดแห่งนี้จะต้องมาเดินข้าม
ครับผมสะพานใช่ครับผม
สะพานใช่ไหมฮะ นี่ฮะ เรากำลังจะเดินขึ้นสะพานนะ นี่ฮะ
นะครับผมนะฮะ
คือตอนนี้เราอยู่กลางสะพานแล้วนะครับลักษณะนี่จะเป็นสะพานโค้งเยอะๆเลย
ใช่ครับ คือมองไม่
ชันด้วย
ชันเรามองถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะมองไม่เห็นคนฝั่งนู้นเลย
ครับตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ ย่านโอทงบุรีนะครับ กินไซบาชิครับ เพื่อนๆนะเพื่อนๆครับ กินเที่ยวลาดเวอร์นะครับ เรามาเข้าดาวกันนะครับ ปีนี้นะครับน่ารักมากขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ จากนี้ไปประมาณอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง การเข้าดาวกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผม เดินแล้วเหรอครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับ และขอให้สุขสมหวังทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย คนไทยโชคดี
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ การเที่ยวทิพย์แล้วก็บรรยากาศเขาดาวน์ในปี 2020 เนี่ยเป็นอะไรที่ดูแล้วโคตรมีความสุขเลยนะท่านผู้ชมอยากจะให้วิกฤตโควิดเนี่ยหายไป และทุกคนเนี่ยกลับมาสนุกสนานเหมือนเดิมมากๆเลย ทุกคนยังตั้งตารออยู่ และรับรองได้ว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราพ่อลูกเล่งหงจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแน่นอนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้น